นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง SCP 903 TH ทีเร็กซ์ในปัจจุบัน SCP 903 TH นั้นถูกกักขังเอาไว้ในห้องขนาดใหญ่ ที่สร้างจากเหล็กและคอนกรีตเสริมด้วยความทนทาน แข็งแรงมาก พอที่จะรับแรงกระแทกใดๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นจาก SCP 903 TH SCP 903 TH นั้นจะถูกจับตาเฝ้าดูพฤติกรรมและกิจกรรมต่างๆของมันอยู่ตลอดเวลา จากพนักงานที่อยู่ในห้องสังเกตการณ์ขนาดเล็ก โดย SCP 903 TH นั้นจะไม่รู้ว่ามีมนุษย์คอยจับตาดูอยู่ การเข้าถึงใดๆของ SCP 903 TH นั้นควรจะกระทำโดยคลาส D เท่านั้น การวิจัยอื่นๆจะถูกยกเลิกชั่วคราว หาก SCP 903 TH นั้นหลุดออกมาจากการคุมขังได้ และถ้ามันเกิดหลุดออกมา พนักงานของ SCP จะใช้ตะข่ายเหล็กหรือเชือกรั้งขาของมันเอาไว้ เพื่อพยายามหลอกล่อให้ SCP 903 TH นั้นต้องชะลอช้าที่สุด เพื่อรอการควบคุมโดยคลาส D รายละเอียด SCP 903 TH เป็นตัวตนที่ผิดธรรมชาติที่อยู่ในรูปแบบสิ่งมีชีวิตจากยุคไดโนเสาร์ ส่วนตัวตนที่แท้จริงของมันนั้นยังไม่มีใครทราบได้ รู้เพียงแค่อย่างเดียวว่าในตอนนี้มันอยู่ในร่างของไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ตลอดเวลา SCP 903 TH จะออกล่ามนุษย์และสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่จำเป็นว่ามันต้องหิว มันจะออกล่าด้วยความสนุกของมัน มันไม่ต้องการล่าเพื่อกินเหยื่อ แต่มันทำเพื่อความสนุกของมันเท่านั้น SCP 903 TH สามารถบาดเจ็บได้หากถูกยิงด้วยกระสุนปืน แต่ถ้ายิงยาสลบนั้นจะไม่มีผลอย่างใดเลยเกิดขึ้นกับตัวของ SCP 903 TH และ SCP 903 TH จะมีของเหลวสีขาวใสไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา เมื่อนำไปตรวจสอบพบว่ามันนั้นคือ ผลึกฟอสซิลที่มีอายุมากกว่า 20 ล้านปี อย่างไรก็ตาม SCP-903-TH นั้นไม่ได้มีความสามารถอื่นๆ หรือคุณสมบัติเปลี่ยนสถานะของตัวเองเลย หรือการสื่อสารใดๆ SCP-903 นั้นก็ไม่สามารถทำได้ มันก็คือไดโนเสาร์ตัวตนที่แท้จริงแบบธรรมดาเท่านั้นเอง หรือว่านี่จะเป็นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ที่อยู่รอดจนถึงปัจจุบันก็เป็นได้ครับ และ SCP-903-TH นั้นถูกพบเจอครั้งแรกที่แถบทะเลทราย มันวิ่งข้ามถนนและมีคนพบเห็นมันในยามค่ำคืน และหลังจากนั้นมันก็ถูกจับได้โดย SCP Class D และจากทฤษฎีต่างๆ ที่ผมนั้นได้ค้นหามาเพื่อจะยืนยันว่าทีเร็กซ์นั้นอาจจะมีตัวตนอยู่ในปัจจุบันก็เป็นได้ แหล่งอ้างอิงหลักนั้นได้บอกว่าไดโนเสาร์นั้นมันไม่ได้สูญพันธุ์ไปไหน เพียงแต่มันวิวัฒนาการ เปลี่ยนแปลงตัวตนให้อยู่ในสภาพพื้นผิวโลก หรือสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันให้ได้เท่านั้นเอง จากการที่ตรวจสอบสัตว์ต่างๆ ด้วยโครโมโซมแล้ว พบว่าสิ่งที่ใกล้เคียงกับสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าทีเร็กซ์ที่สุด นั่นก็คือไก่ ไก่นั้นมีลักษณะเดียวกันกับทีเร็กซ์ไม่ว่าจะเป็นท่าทางการเดิน หรือการวิ่งก็ตาม แต่มันเพียงไม่ดุร้ายเท่ากับทีเร็กซ์เท่านั้นเองครับ และนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้สรุปว่าทีเร็กซ์นั้นเป็นญาติกับไก่ บางทฤษฎีเขาก็บอกว่าไดโนเสาร์นั้นมีชีวิตอยู่บนโลกอย่างแน่นอน เพราะว่าการตรวจสอบพื้นผิวโลกทั้งหมด ให้ครบทุกส่วนของโลก ในปัจจุบันนั้น มนุษย์เรายังตรวจสอบไม่หมดเลยทำให้ในทฤษฎีที่บอกว่ามีไดโนเสาร์อยู่จริงบนโลกใบนี้ ในปัจจุบันก็ยิ่งมีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น หรือบางทฤษฎีเขาก็บอกว่า ในโลกนั้น ในเปลือกโลกที่ใดที่หนึ่ง มันต้องมีรูอากาศขนาดใหญ่ และทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นภายในโลก และเขาก็คิดว่ารวมไปถึงไดโนเสาร์ด้วย ที่มันนั้นจะไปเกิดในแกนโลกที่ใดสักที่หนึ่ง อันนี้ก็คือทฤษฎีที่นั่งเล่าเรื่องได้นำมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นั่งเล่าเรื่องก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ